นะครับในข้อที่สามนะครับนะเขาอยากรู้ความยาว ดี ซี นะครับนะ รู้ความยาว ดี ซี ตรงนี้ เราเลยตั้ง ดี ซี ให้เป็น x ไว้ก่อนนะครับ เอาละครับรูปเนี้ยมันก็มีสามเหลี่ยมคล้ายอยู่สามรูปนะครับ รูปเล็ก รูปกลาง รูปใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเออรูปแบบเนี้ย เนี่ยซ้ายฉากซ้ายก็สามเหลี่ยมมุมฉาก ขวาก็สามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมซ้ายฉากขวาฉาก ซ้ายฉาก ขวาฉาก รูปใหญ่ก็ฉาก เนี่ยไอ้รูปแบบเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายยังไงเดี๋ยวลองมาไล่ดู นะ กูจะแยกมาเป็น รูปเล็กรูปกลางรูปใหญ่เนาะตอนนี้รูปเล็กก็คือรูปซ้ายรูปกลางก็คือรูปขวา นะรูปใหญ่ก็ รูปเต็มของมันนะเนาะ เวลาเขียนนะครับ เขียนมันเหมือนกันเลยครับ เขียนสามรูปให้เหมือนกันนั่นแหละ ตัวอักษรเดี๋ยวค่อยใส่ตามที่หลัง เหมือนกันนะแต่ว่าขนาดให้ต่างกัน รูปกลางก็ให้มันใหญ่ใหญ่กว่ารูป รูปเล็กขึ้นมานะ แล้วก็รูปใหญ่ ก็เขียนลักษณะเดียวกันอีก ก็ให้มันใหญ่ขึ้น เขียนให้มันหันทางเดียวกันลูก ลูกอย่าไปลอกมันออกมาแล้วให้มันหันกันคนละทาง อย่าไปลอกอย่างเช่นรูปขวาเงี้ยลูกอย่าไปลอกออกมาแบบนี้ พอมันหันกันคนละทางแล้วมันจะมองลำบากเนี่ย พอลูกลอกลูกลูกกลางออกมาลูกลอกลอกมาแบบเนี้ย พอมันหันคนละทางแล้วมันมองลำบาก นะ นี่ดูนะครับ คุณเริ่มเอารูปเล็กเป็นหลักก่อนตอนนี้นะเพราะว่าที่วาดมานี่หันตามรูปเล็กเลยนะ นะ เริ่มใส่ของรูปเล็กครับ มุมฉากของรูปเล็กจะอยู่ตรง D เนี่ยเห็นปะรูปเล็ก มุมฉากอยู่ตรง D ตรงนี้คือ B เนี่ยแล้วข้างบนคือ A ทีนี้ไอ้เจ้ามุมแหลมสองมุมเนี่ยอ่าเราก็กำหนดเลยครับกำหนดเลยกำหนดตอนนี้เลย อ่า นี่มุมจุดไปแล้วกันนะ มุมจุดนะ อีกมุมหนึ่งเป็นมุมหนึ่งขีดนะ เด็กๆเคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้ว สามเหลี่ยมมุมฉากไอ้เจ้ามุมแหลมสองมุมจะรวมกันได้อีกเก้าสิบเนี่ยคู่เนี่ยจะรวมกันได้เก้าสิบ บวกกันได้เก้าสิบเพราะว่าตรงนี้มันเก้าสิบละมุมภายในรูปสามเหลี่ยมต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบ มุมนี้เอาไปเก้าสิบดังนั้นสองมุมที่เหลือตรงนี้ หนึ่ง ร้อยแปดสิบ หักมุมฉากเก้าสิบ ทำให้สองมุมรวมกันต้องได้เก้าสิบ สรุปมุมจุดกับมุมหนึ่งหนึ่งขีดเนี่ยนะครับ รวมกันได้เก้าสิบเสมอนะ งั้นลูกดูตรงนี้ดีๆนี่ตรงนี้ก็ดูนี่ตรงนี้ก็ประกอบไปด้วยสองมุมย่อยนะ มุมหนึ่งขีด กับมุมตรงนี้ แต่มันรวมกันแล้วมันครบเก้าสิบอะ ทำให้เจ้ามุมตรงนี้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากมุมจุดครับ จากเงื่อนไขตรงนี้เห็นไหม มุมจุด รวมกับมุมหนึ่งขีดแล้วจะครบเก้าสิบถ้ามันไปรวมกับมุมอื่นมันก็จะไม่ใช่เก้าสิบ ดังนั้นถ้าตรงนี้เป็นมุมหนึ่งขีด มุมตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมจุดเท่านั้น เห็นไหมครับ โอเคงั้นครูก็ใส่ต่อเลยนะ ทำให้ตรงนี้ต้องเป็นมุมจุด แล้วพอเราพิจารณา สามเหลี่ยมรูปนี้ นี่ก็สามเหลี่ยมมุมฉาก นี่มุมฉากเอาแล้วหนึ่งมุม ดังนั้นมุมแหลมสองมุมตรงนี้ต้องรวมได้เก้าสิบ โดยที่มุมหนึ่งเป็นมุมจุดอะ มุมเนี้ยเป็นมุมจุดไปแล้วอะ ดังนั้นมุมนี้จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากมุมหนึ่งขีด ลูกก็จะใส่ได้ละ ข้อนี้ถึงไม่ไม่ไม่เขียนรูปก่อนที่จะอธิบายนะครับนะเพื่อจะได้ให้ลูกเข้าใจ นะไอ้เจ้าเอเจ้ามุมที่เรากำหนดสองมุมแรกตรงนี้ แล้วมันไปมีผลต่อมุมพวกนี้ นะเราจะใส่ได้เลย นะครับ อ่ะเอาแค่ตรงนี้ก่อนลูกใครเข้าใจยกมือครับ อืม ไม่น้อยจัง <laughs> อ่ะเอาใหม่เอามือลงก่อนนะครูถามใหม่นะเอามือลงก่อนนะลูกนะ เอามือลงก่อนนะ ใครยังงงๆอยู่ ยกมือเลยลูก ตอนนี้ถ้ายกมือหมายถึงยังงงอยู่ยังงงตรงเมื่อกี้อยู่ เราไม่น่าต้องมาเสียเวลาอะไรแบบนี้เลยเนาะ โอเคมาต่อ มาดูรูปกลางนะครับมาดูรูปกลาง ทีนี้รูปกลางกับรูปใหญ่นะลูกใส่ตัวอักษรที่หลังแต่ลูกเอามุมอะใส่ก่อนเลย ใส่ให้มันเหมือนรูปเล็กนั่นแหละ ก็เพราะเราหันรูปให้เหมือนรูปเล็กอยู่ มันถึงได้ใส่มุมได้เหมือนรูปเล็ก ซึ่งมันจะสะดวกตอนที่เราเอ่อมองว่าด้านไหนเป็นคู่กันใช่ไหมครับเอาละทีนี้เรา ค่อยมาใส่ตัวอักษร นะมาดูรูปกลางกัน รูปกลาง อ่ะลูกดูนะ มุมฉากของมันอยู่ตรงนี้เนี่ยรูปกลางมุมฉากมันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ D อ่ะงั้นตรงนี้ไปใส่ได้ละ รูปกลางมุมฉากคือ D นะครับแล้วก็เอ่อ ไอ้เจ้ามุมจุดล่ะ มุมจุด อยู่กับตรง A งั้นตรงนี้คือ A มุมหนึ่งชั้นล่ะ รูปกลาง นี่มุมหนึ่งชั้นอยู่ตรง C ดังนั้นตรงนี้คือ C ครับ ดูรูปใหญ่เนาะ รูปใหญ่ มุมฉาก มุมฉากอยู่ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้คือ A เนี่ย A มุมหนึ่งชั้น ขอโทษมุมจุดอ่ามุมจุด ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับขอโทษอย่างแรง <laughs> รูปใหญ่ รูปใหญ่โอเค รูปใหญ่มุมฉากอยู่ที่ A อืมโอเค อืม รูปใหญ่นะ นี่มุมฉากอยู่ตรงนี้เลยนะ สัญลักษณ์มุมฉากอยู่นี่ งั้นตรงนี้ก็คือ A นะ มุมจุด อยู่กับ B เนี่ยรูปใหญ่ มุมจุดอยู่ตรง B ตรงนี้คือ B แล้วก็ เหลือมุมหนึ่งชั้น รูปใหญ่ มุมหนึ่งชั้นเอ่อขอโทษมุมหนึ่งขีดนะอยู่ตรง C นะ ตรงนี้คือ C โอเค คราวนี้เอาความยาวใส่เข้าไปเลยครับ ความยาวด้านใส่เข้าไป เอ ดี เท่ากับเก้า เอ ดี ตรงนี้คือเก้า เก้า เก้า นะ เอ ดี อยู่ในสองรูปเลย นะ มันเป็นด้านร่วมของรูปซ้ายกับรูปขวา ก็คือเป็นด้านร่วมของรูปเล็กกับรูปกลาง นะต่อไปนะครับ บี ดี เท่ากับสาม เนี่ย บี ดี อยู่ตรงนี้ สาม นะ ด้าน ซี ดี ที่ต้องการหาด้าน ดี ซี ที่ต้องการหานะครับ ซึ่งเราก็ตั้งเอาไว้ให้มันเป็น x นะครับเนี่ยช่วงนี้ นี่มันอยู่นี่ เลือกรูปนี้แน่ๆอยู่แล้วรูปกลางนี่ถูกเลือกแน่ๆอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เลือกเพราะมีด้านที่อยากจะอยากจะหานะครับ อันนี้ เลือกเพราะรู้ความยาว รู้ความยาวสองด้านเลย นะ แล้วเป็นด้านที่เป็นคู่กันด้วยนะเนี่ยเห็นปะ มันเป็นด้านที่เป็นคู่กันด้วย งั้นข้อนี้เหมาะที่จะเลือกคู่นี้ อ่ะทีนี้ มาดูว่าเจ้ารูปใหญ่เรารู้อะไรกับมันบ้าง เราตั้งตรงนี้ไว้เป็น x ดังนั้นทำให้ b ถึง c นะครับยาว x บวกสามนะครับ ด้านนี้จะยาว x บวกสาม แล้วเราก็ไม่รู้อะไรไม่รู้ความยาวด้านด้านอื่นของรูปใหญ่เลย ดังนั้นรูปใหญ่ก็ไม่ควรเลือกอยู่แล้ว โอเคเนาะ เนี่ยเราก็มาเลือกกันที่สองรูปนี้นะครับ เลือกสองรูปนี้ โอเค อยากได้ด้านนี้นี่ อืมอยากได้ด้านนี้ งั้นเอาด้านนี้ตั้งเลยนะก็เป็น x ส่วนเก้า x ส่วนเก้าก็ต้องเท่ากับเก้าส่วนสาม โอเคนะ ซี ดี ส่วน เอ ดี นี่คือรูปกลาง จะเท่ากับ ถ้าของรูปเล็ก ก็ต้องเป็น เอ ดี ส่วน บี ดี x ส่วนเก้า เท่ากับเก้าส่วนสาม ย้ายเก้าขึ้นไป ก็จะได้ยี่สิบเจ็ดนะครับตัดทอนก็จะได้ยี่สิบเจ็ด นะ ดี ซี เท่ากับ x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร อ่ะทีนี้ ไอ้รูปแบบนี้ลูก เดี๋ยว ครูพูดวิธีลัดของมันให้ฟังนะ ไฟล์นี้เอาวิธีตรงๆก่อนที่ใช้สามเหลี่ยมคล้ายไอ้วิธีลัดเนี่ยจริงๆมันก็มาจากสามเหลี่ยมคล้ายมาจากอันนี้แหละลูก วิธีลัดมาจากอันนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน